สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเนทนะคะ ครูเนทจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้รายวิชาวิทยาการคำนวณกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ มาเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูเนทและ Kids Coding กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเนทจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูเนทมาได้เลยค่ะ ค่ะ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็มีหลักการทำงานโดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือหน่วยรับเข้าหรือ Input Unit ค่ะ หน่วยที่สองคือหน่วยประมวลผลหรือ Processing Unit นะคะ และหน่วยสุดท้ายก็คือหน่วยส่งออกหรือ Output Unit ค่ะ โดยหน่วยรับเข้าข้อมูลก็จะทำหน้าที่รับข้อมูลเข้าไป แล้วส่งไปประมวลผลยังหน่วยประมวลผล จากนั้นก็จะส่งผลลัพธ์ออกมายังหน่วยส่งออกค่ะ ทีนี้เรามารู้จักกับแต่ละหน่วยกันดีกว่านะคะ หน่วยแรกก็คือหน่วยรับเข้าข้อมูลหรือ Input Unit นะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่รับข้อมูลหรือรับคำสั่งจากภายนอกเข้ามาเพื่อเตรียมประมวลผลข้อมูลที่เราต้องการค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเข้าข้อมูลก็มีอยู่หลายประเภทนะคะ ตัวอย่างเช่นเมาส์ คีย์บอร์ด หรือว่าเครื่องสแกนเนอร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหน่วยรับเข้าข้อมูล หลังจากรับข้อมูลเข้ามานะคะ ก็ยังส่งมาที่หน่วยประมวลผลนะคะ เมื่อคอมพิวเตอร์เนี่ยรับข้อมูลเข้ามาสู่ระบบแล้วก็จะทำหน้าที่ประมวลผลตามคำสั่งหรือตามที่โปรแกรมกำหนดนะคะ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ประมวลผลได้แก่ ซี พี ยู ค่ะ ซี พี ยู เป็นหน่วยประมวลผลกลางนะคะ เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์เลยค่ะ ทำหน้าที่ในการตัดสินใจหรือคำนวณคำสั่งที่ได้รับมาค่ะ ต่อมาคือหน่วยส่งออกนะคะ สำหรับหน่วยส่งออกก็เป็นการนำผลลัพธ์ที่ได้มาจากการประมวลผลแล้ว แสดงออกมาในรูปแบบที่เราเข้าใจอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ ตัวอักษร ตัวเลข สัญลักษณ์ หรือว่าเสียงค่ะ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แสดงผลนะคะ ก็ตัวอย่างเช่น จอภาพ หรือเครื่องพิมพ์นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็สรุปได้ว่า หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็น สาม หน่วยใหญ่ๆ ก็คือหน่วยรับเข้า หน่วยประมวลผล และหน่วยส่งออกนะคะ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบการทำงานระหว่างคอมพิวเตอร์กับมนุษย์เพื่อให้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ สำหรับหน่วยรับเข้านะคะ ทำหน้าที่ในการรับข้อมูลเข้ามา ถ้าเป็นของมนุษย์ก็อย่างเช่นการใช้สายตามองดูสิ่งต่างๆรอบตัว ถ้าของคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นการพิมพ์ข้อมูลลงบนคีย์บอร์ดนะคะ ต่อมาหน่วยประมวลผลนะคะทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลที่ได้รับเข้ามานะคะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็อย่างเช่นการใช้สมองในการคิดหรือประมวลผลคำสั่งต่างๆค่ะ ของคอมพิวเตอร์ก็จะเป็น ซี พี ยู นั่นเอง เปรียบเสมือนกับสมองของคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นหน่วยส่งออกค่ะ ถ้ามนุษย์เรานะคะ ก็อาจจะส่งออกมาในรูปแบบของการพูดหรือว่าการเขียนค่ะ ส่วนของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะแสดงผลทางจอภาพนะคะ หรือว่าการปริ้นออกมานั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถพิมพ์ข้อความทิ้งไว้ได้เลยนะคะ และคุณเนจะเข้ามาตอบคำถามให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณเนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ